ลอยกระทง ลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ลอยกระทง ลอยกระทง Sukhothai
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ประจำปีพ.ศ. 2563 ที่จัดขึ้นณอุทยานประวัติศาสตร์ Sukhothai จังหวัด Sukhothai เทศกาลที่มีความพิเศษยิ่งใหญ่ระดับโลกค่ะ ในครั้งที่แล้วคุณแคนอติรุตนะคะ ได้พาทุกๆท่านเยี่ยมชมโบราณสถาน และกิจกรรมต่างๆ ภายในงานในสารคดีสั้นกันไปแล้วนะคะ ในครั้งนี้ดิฉันจะพาทุกๆท่านค่ะ ไปพบปะพูดคุยกับผู้ใหญ่ใจดีของเราที่อยู่เบื้องหลังกิจกรรมพิเศษภายในงาน ที่ทำให้งานลอยกระทงของเราเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองสุชาติทีคะสุขค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้ท่านนะคะพูดถึงประวัติความเป็นมาของงานลอยกระทงของเราหน่อยค่ะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะ กิจกรรมดีๆของเราแบบนี้ค่ะนะคะ
ครับสำหรับงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัด Sukhothai นะครับเราได้มีการเริ่มจัดขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2520 นะครับเราจัดขึ้นเพื่อเป็นการฟื้นฟูอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีนะครับของจังหวัด Sukhothai นะครับโดย ชื่อของการจัดงานนั้นเราก็นำมาจากหลักศิลาจารึกสมัยพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งได้พูดถึงการเผาเทียนเล่นไฟไว้นะครับนอกจากนั้นเราก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยร่วมกับทางกรมศิลปากรและ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับจัดให้มีงาน ลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟขึ้นต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลา 44 ปี โดยภายในงานนั้นเราก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับที่จะสร้างความประทับใจความสนุกความเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานของเรา เริ่มจากการประกวดนะครับ กระทงใหญ่กระทงเล็กพนมหมากพนมดอกไม้คมชักคมแขวน มีกิจกรรมพิธีรับรุ่งอรุณแห่งความสุขนะครับซึ่งถือว่าเป็นการพิธีตามชื่อของจังหวัด Sukhothai แล้วก็มีกิจกรรมในเรื่องของ ลานเทศลานธรรมกิจกรรม DIY ผสมผสานกับ วัฒนธรรมนะครับของพื้นบ้านเรานะครับมีกิจกรรมในเรื่องของการแสดงศิลปะแสดงโขนนะครับในเรื่องของการประกวดนางนพมาศนะครับเรามีการแสดงตำนานท้าวศรีจุฬาลักษณ์ แล้วก็ปิดท้ายค่ำคืนเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการแสดงพลุนะครับ ตะไลไฟพะเนียงนะครับซึ่งเป็นการปิดงานอย่างอลังการของทุกค่ำคืนครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ความพร้อมของงานเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ณขณะนี้นะครับการเตรียมงานของเรานะครับได้ดำเนินการไปประมาณ 70% แล้วครับขณะนี้ก็ทางส่วนราชการและก็หน่วยงานแล้วก็ที่เกี่ยวข้องครับก็ได้มีการ ระดมนะครับสรรพกำลังในการที่จะ เตรียมความพร้อมนะครับให้พร้อมที่สุดนะครับเพื่อจะรองรับกับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าจะเห็นได้ว่าถ้าเราเดินเที่ยวชมนะครับก็จะเห็นว่าเรามีการจัดเตรียมซุ้มจัดเตรียมท่าน้ำต่างๆไว้อย่างพร้อมเพรียงนะครับหน่วยงานและส่วนราชการต่างๆตอนนี้ก็ ระดมนะครับกันเข้ามาเพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมให้มากที่สุดนะครับ
เชื่อแล้วนะคะว่าทั้งตัวงานเองแล้วก็ความพร้อมของจังหวัดเองนะคะ ได้มีการดำเนินการไปอย่างเรียบร้อยเป็นอย่างมากเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะขอพูดถึงนะคะในส่วนของไฮไลท์กันบ้างดีกว่าว่า เรามีไฮไลท์แล้วก็ความพิเศษอย่างไรภายในงานที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาดงานของเราค่ะ
สำหรับกิจกรรมในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัด Sukhothai ตามที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้นว่ามีกิจกรรมที่มีความหลากหลายนะครับแต่ที่เป็นไฮไลท์ของงานที่ นักท่องเที่ยวไม่ควรจะพลาดชมก็คือกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงนะครับ ที่เราจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 27 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ตุลาคมรวม 5 คืนด้วยกันนะครับก็จะมีการนำนักแสดงนะครับจำนวนมากประกอบ การแสดงเพื่อแสดงถึงความรุ่งโรจน์นะครับของเมือง Sukhothai ในอดีตที่ส่ง ผลมาจนถึงปัจจุบันนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมของการเล่นพลุตะไลไฟพะเนียงนี่ก็เป็น กิจกรรมที่มีหลายคนนะครับสอบถามมา ว่ายังมีจัดขึ้นหรือไม่นะครับก็ขอยืนยันว่านะครับยังมีการจัดขึ้นแล้วก็ยังมีความอลังการเหมือนเดิมนะครับสำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ก็คือกิจกรรมข้าวขวัญวันเล่นไฟนะครับเป็นกิจกรรมที่ จะเป็นการแสดงถึงการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะครับมารับประทานอาหารนะครับในรูปแบบของอาหารปิ่นโตนะครับตามมาตรการที่โควิด -19 นะครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนั้นนะครับได้มาสัมผัสกับอาหาร Sukhothai ที่มีความรสชาติที่เป็นอัตลักษณ์นะครับของจังหวัด Sukhothai แล้วก็กิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สุดท้ายก็คือกิจกรรมพิธีอัญเชิญและลอยพระประทีปพระราชทานนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ
ทั้งหมดที่ท่านรองผู้ว่าได้กล่าวมาแล้วนี้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่นักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะ ห้ามพลาดกันเลยค่ะ และคำถามต่อไปนะคะก็คือนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ต้องอยากทราบแน่ๆเลยว่าเรามีมาตรการในการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างไรกับข้อปฏิบัติตนต่างๆ เพื่อความอุ่นใจแล้วก็มั่นใจในการมาเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับมาตรการป้องกันในการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทางจังหวัด Sukhothai ก็มีได้การเตรียมมาตรการอย่างเข้มแข็งนะครับโดย เรามีประตูทางเข้าเนี่ยอยู่ 4 ประตูด้วยกันเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขมีฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของทางอุทยานนะครับเพื่อเป็นการ ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็คัดกรองนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวชมในงานนะครับแล้วเราก็จะขอความร่วมมือกับทางนักท่องเที่ยวเนี่ยครับได้สวม หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับเข้าเที่ยวชมภายในบริเวณงาน นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีบริการนะครับจุด ที่ตั้งของแอลกอฮอล์นะครับหรือเจลล้างมือเนี่ยไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ล้างนะครับล้างมือเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ที่สำคัญก็คือในกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะเป็นรวมคนจำนวนมากเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการ เว้นระยะห่างนะครับเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการอย่างเข้มแข็งครับ
เรียกได้ว่าเป็นการปฏิบัติตนแบบ New Normal นั่นเองนะคะ ได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ ทุกๆท่านที่มาเที่ยวชมภายในงานนะคะ ถ้าเกิดให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ของเราค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ห่างไกลจากโรคโควิด -19 นั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะนะคะ อยากจะให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะคะ ได้เชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ค่ะ มาเที่ยวชมงานประเพณีลอยกระทงของเรากันค่ะ
ครับก็คงต้องขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยวนะครับได้มาเที่ยวงาน ประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัด Sukhothai ประจำปี 2563 นี้ซึ่งเราจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ขอเรียนยืนยันนะครับว่าเมื่อท่านมาท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของความขึงขังอลังการ นะครับความสนุกสนานความเพลิดเพลินและความสะดวกความปลอดภัยกลับไปอย่างแน่นอนงานเราจัดในระหว่างวันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นี้นะครับณอุทยานประวัติศาสตร์ Sukhothai ครับ
ต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาพบปะพูดคุย แล้วก็สละเวลานะคะ มาพูดคุยกับพวกเราถึงประวัติความเป็นมา รวมไปถึงกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ที่ประเพณีลอยกระทงของเรานี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะดิฉันชดานาถโชติช่วงคุณากรนะคะ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Loikrathong ลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ลอยกระทง ลอยกระทง Sukhothai Hearts are beating fast. Feel the light, feel the drums, fire burning. Candle festival is calling us back to history.